สวัสดีค่ะ ธนภัทร chanel มื้อนี้นะคะ อ่า มาดูคูโบต้า ดี ซี เจ็ดศูนย์ค่ะ เกี่ยวข้าวโพดตัดค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ เกี่ยวจำนวนไร่กับประมาณ สิบหกไร่ค่ะพี่น้อง สิบหกไร่ ตอนนี้ก็เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะ บ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่นะพี่น้องมื้อนี้ บ่แล้วก็คอยเกี่ยวไปค่ะรถน้อย ข้าวโพดงามค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นพันเจ็ดแปดเก้าค่ะ เจ็ดแปดเก้า ร้อยยี่สิบวันเต็มนะคะ เจ้าของไฮเห็นพันมาอยู่พี่น้อง ในโพ่นกับแมนค่ะ เจ้าของไฮเพียงอยู่บ้านเพิ่นมาหอในเกี่ยวเลยเพิ่นนะ ค่ะรถบ่ไหวย่านพายุค่ะพี่น้อง ทั้งหมด ย่านพายุมาย่านมันล่มพี่น้อง เปล่าหลาย เกี่ยวได้เท่าไรก็เกี่ยวขอแต่ให้ได้เกี่ยวนะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ้าให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะค่ะให้ติดตามอีกทีนึงว่าสิบหกไร่ของเพิ่นนี่สิได้จักตันนะพี่น้อง ข้าวโพดจะได้กี่ตัน สิบหกไร่ ค่ะได้ติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ ได้สิเก็บภาพเท่านี้ก่อนนะคะเตรียมรถ อ่าขาแก่ขารถใหญ่ก่อนพี่น้องได้ซ้ำได้ก็เอา ขารถใหญ่ซ้ำรถใหญ่เพิ่นสิมาค่ะ ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ